เฮ้ย เป็นอะไรไปยังคิดไม่ออกอีกเหรอ อะ ฮึตาคุณแล้วท่านนายพล ชิ ก้าวร้าวจังนะ เด็กสมัยนี้เนี่ย แต่ก็ยัง ไร้เดียงสาไปหน่อย การรบก็เหมือนหมากรุก ที่หนึ่งเกมนั้นเต็มไปด้วยความเป็นไปได้นับไม่ถ้วน อัศนีดังก้อง นี่แหละคือวิธีการเอาชนะ ได้เวลาใช้ไม้เด็ดแล้ว จิตวิญญาณอันเจิดจรัส ทำลายให้สิ้น จำได้หมดหรือยัง ครับท่านนายพล ดีมาก เมื่อไหร่ที่ลืมทฤษฎีก็จะได้เวลาปฏิบัติ เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้น ท่านนายพลขโมยตัวหมากข้าอีกแล้วนะ